ถ้าฉันไม่จัดการเงินเงินจะจัดการฉันครูเคยสอนเรื่องนี้จำได้ปะ จำได้ปะแล้วอะไรล่ะครูที่เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของการจัดการเงินคือการบริหารเงิน สมมตินะมีคนมาปรึกษาครูว่าครูขาทำไมแบบหนูแบบขายดีแต่เงินหนูไม่พอหรือแบบหนูเป็นเขาเรียกอะไรดีเป็นเป็นเป็นคนขายคนทำธุรกิจแต่ว่าทำไมหนูไม่มีกำไรครูจะถามเลยว่าหนูบริหารเงินยังไง อืมเพราะการบริหารเงินการลุกขึ้นมานะคะยืดออกบอกตัวเองว่าฉันคือนายเหนือเงินฉันจะลุกขึ้นมาจัดการเงินเพราะเมื่อไหร่ที่ฉันไม่จัดการเงินเงินจะจัดการฉัน เออสิ่งนี้ค่ะทำให้ครูตื่นรู้ในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมากเพราะว่ามันเหมือนกับเงินนะเราส่งความรู้สึกกับเงินไปว่าเราจัดการเงินได้ใช่ป่ะไม่ว่าเท่าไหร่ฉันเคลียร์ได้ฉันจัดการได้ฉันบริหารได้หนูจะเป็นนักบริหารเงินยอดเยี่ยม เข้ามาปุ๊บค่ะสิ่งที่หนูต้องทำคือฝึกวินัยทางการเงินไม่เกี่ยวกับเท่าไหร่ครูคะ หนูมีหนี้ หนูจะจัดการเงินได้ยังไงอะจะแบ่งซิกจาได้ยังไงมันแบ่งไม่ได้เพราะหนูมีหนี้หนูต้องใช้หนี้ ลูกเข้าใจครูไหม สมมติว่า ลูกบอกว่าลูกมีหนี้เถียงครูขาดใจเลยว่าหนูแบ่งเงินไม่ได้ค่ะครูเพราะหนูมีหนี้มันไม่ได้ฝึกวินัยทางการเงินมันไม่ได้ฝึกความคิดไม่ได้ฝึกอารมณ์ความรู้สึกไม่ได้ฝึกการเป็นนายเหนือเงินหนูจะตกเป็นทาสของเงินอยู่ล่ำไปเท่าไหร่ก็ใช้หนี้ไม่พอหนี้เก่ายังไม่ทันหมดหนี้ใหม่มาอีกแล้วดังนั้นสิ่งที่หนูต้องทำ หนูเริ่มทำซิกจาอย่างที่ครูพี่ตุ้มบอกแล้วค่ะหัวใจรัวๆให้เพื่อนชื่อจันจันหนูชื่ออะไรอะลูกจนอะไรวะตาครูมาขอดี หนูอ่านชื่อว่าอะหยังฉันเป็นนักบริหารเงินยอดเยี่ยมสะกดตัวเองแบบนี้ชมพู ฝึกวินัยในทางเงินในทางการเงินครูแบ่งซิกจาไม่ได้หนูเป็นหนี้ เป็นหนี้ก็แค่ใช้ไปหนูฟังครูนะครูเป็นหนี้เกือบสองล้านนะคะแล้วก็รู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะแชมพูขายไม่ดีมาปีครึ่งไม่ได้รู้จักไม่ได้รู้จักกฎจักรวาลไม่รู้จักครูสไลด์แล้วครูบริหารเงินยังไงวะครูใช้วิธีแบบนี้เมื่อมีหนี้ก็ใช้ไปนะสมมติครูได้เงินมาก้อนหนึ่งครูจะใช้วิธีแบบนี้ฝึกวินัยทางการเงินหนูเชื่อครูไหมบางครั้งครูเงินครูโอนเงินไปในบัญชีที่เป็นเงินสำหรับบริหารซิกจาของครูครูเงินโอนเงินแค่ยี่สิบแค่ยี่สิบบาทครูก็เคยนะโอนเงินแค่ห้าสิบบาทครูก็เคยนะแค่ร้อยบาทครูก็เคยนะขอให้ได้แบ่งพอได้ส่วนหนึ่งมาสมมติเงินเข้าจะเต็มจำนวนเนี่ยสมมตินะเงินเข้าร้อยหนึ่งเพื่อเป็นการฝึกการเป็นนายเหนือเงินฝึกวินัยทางการเงินครูจะโอนเงินหนึ่งร้อยที่เข้าค่ะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะไปใส่อีกหนึ่งบัญชีเพื่อฝึก เพื่อฝึกถ้าเองไม่ฝึกนะเอ๋ เองจะเป็นคนอย่างเงี้ยขายดีชิบหายขายดีจนเจ๊งเคยได้ยินปะตังไปไหนหมดวะเอามาใช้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 เองบริหารเงินก่อนแล้วค่อยเอาไปใช้จ่ายเองต้องเก็บเงินก่อนเองต้องแบ่งเงินก่อนกำไรมันเห็นละก้อนนึงเนี่ยฝึกวินัยลูกฝึกทุกวันลองทำทุกวันครูมาทวงการบ้านคราวก่อนใครได้ฟังไลฟ์ประมาณนี้บ้างเรื่องการบริหารเงินนะหรือว่าครูไปไลฟ์หน้าเฟซส่วนตัวปะ อีจวงครูไม่ได้บอกว่ามึงโอนไปทีละร้อยพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งไม่ไม่มีโอนหนึ่งบาทได้ไหมคะได้ มันคือการฝึกวินัยทางการเงินฝึกจิตใต้สำนึกให้เราลุกขึ้นมาเป็นนายเหนือเงิน